ท่านครับ เดี๋ยวพามาชมกับมิตซู TL-26 นะครับ ตัวนี้เป็น limited จริง ๆ นะครับ เป็นเครื่องที่เราตั้งใจมิตซู TL-26 ก่อน ตั้งใจทำเพื่อให้มัน เห็นไหม มันเป็นหางสองท่อนนะครับ หางนี่มาจากญี่ปุ่นนะฮะ พอดีว่าแกะเครื่องลูกค้าซื้อเครื่องไปแล้วก็เหลือหางไว้ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ถอดออกเดี๋ยวเราจะใส่ ยางหุ้มกันความร้อนไปด้วยนะครับ ตัวนี้ option ค่อนข้างเต็มนะ ใส่ยางหุ้มกันความร้อนแล้วใส่แฮนด์ multifunction หางแยก 2 ท่อนเป็นมิตซูลานเบาเอาเหลือหมวกตัวนี้เดี๋ยวหางมาใส่ก่อน ครับตอนนี้เครื่องเสร็จแล้วเหลือเรื่องของชุดหางแล้วนะครับ แยกใส่รถเก๋งได้อะไรได้นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีเนาะ น่าจะไม่แพงอ่ะ 3,000 กว่าบาท เปิด pre-order ไปเลยไหม3,800เนาะใครเอา จริงก็เท่ากับมิตซูทั่วไปเลยนะ แต่นี่เราเติมแบบ แฮนด์ให้ใหม่นะ multifunction นะ multifunction อย่างไรนะครับ ตัวนี้คือปรับระดับความตึงหย่อนของสายคันเร่งนะครับ บางท่านที่ชอบแบบกำสุดๆอย่างเงี้ยนะครับ บางทีถ้ากำสุดปุ๊บเนี่ยมันถ้าอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยมันจะเร่ง 100%เพราะฉะนั้นตัวนี้จะปรับ ตึงหย่อนคันเร่งให้แบบเร่งได้ 50%อะไรเงี้ยครับ ก็ยางก็ค่อนข้างนิ่มนะครับ ของใหม่หมดนะครับ ใส่ยางหุ้มกันความร้อนให้ก่อน แล้วก็นู่นบริการเรื่องหัวเกียร์อยู่นะครับ ไอตัวนี้ใส่ให้ใหม่หมดเลยแฮนด์ใหม่หมดนะครับ ตับใหม่แฮนด์ใหม่ แล้วก็ ทำเครื่องให้ใหม่เครื่องเสร็จละ เป็นหางแยกได้เผื่อใครเอาไปชนปั๊มอะไรเงี้ยได้ในอนาคตนะครับ ตัวนี้ มีหรือเปล่าไม่รู้นะหมวกเนี่ยยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ในไทยยังไม่มีผลิตนะครับ ก็เดี๋ยวจะหามือสองใส่ให้ก่อน โอเคนะ pre-order ก่อนนะครับ ใครซื้อก็ ยังไม่พร้อมส่งในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะครับ วันอะไรอะ ศุกร์อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะลองดูนะครับมิตซูบิชิ TL-26 กับหาง 2 ท่อนแฮนด์ multifunction นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะฮะวันนี้มาใส่หลายตัวมากเลยหมดแล้ว อันนี้คือคู่สุดท้าย ที่เรามีในสต็อกนะครับ หมดแล้วนะฮะ ก็เลยเลือกมาใส่ตัวนี้ดีกว่า อ้าว สาวกมิตซูไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ สวัสดีครับ